ဩဆောင်လာဆိုင် EntityType တခုဝယ်တဲ့ကွာလေးဆိုင်အယုလက်ဖျံညော်နော်အာမာဂဲလိုပီနိုအင်တီတူတခုဝယ်ဘာဆိုင်သားလီဆပလန်အဖလော်လိုပညောင်းခေါကိုတိုင်ပါစပို့မဲအတူအားစီယာစီယာရီကထောင်းလေးဆိုင်ခေါကိုပလေးဖုန်းဘာဘာထုံးလကနော်အာဆာတော့အနိုင်လချိဆပလန်လက်ခနော်စီလောဆယ်နေဆပလန်လက်ရီထောင်းသောဒါဝိဒ်နဲ့လူမှုငေါစီလောဆယ်နေငင်းချင်းနင်းတော့ဆယ်လာပန်စီလောဆယ်နေဆိုင်ပလေးတဲ့နော်ဒါဝိဒ်အားလတူကလတူလူခုနော် กทองนอนันละสิงก้าวได้เอานอเวดีลวนหลอกให้ย้าเว้ได้กาลูกนอซีเว้ได้โลตัวลูกนอพยองเว้ไลูอพยอดาเว้ได้ลูตัพนออัพพพยองเข้าาปีลอยาบุณแอโอละชิดสียงกัปอร์ลเดนน้องแซีปัสโปยาบุณแปอร์ลซีนอเว้ไดโอปัสโปนอเหม่เว้ได้อดตูสีล้เส้นปอร์ลอ่งจานองไม่ป้อมมาพีลอน้อเลลูเว้ได้ไม่เป่วยสายาบุณแลูปยองเข้า อาศียอียาบุเนมอตัอาศีย์อิมอยตัยาบุอาศยีเกทงบบอียาบุเกทองบาบุจบกจนันาศิลิยาบานองอาศกท้องสิลัสหลบยาววดาปั๊เลน้อปัสสคุยน้อรอดาลกาลลายเยเมื่อบาสิลัสนอาศสุรชีสังารเรกรีนนอาศิแตงเวาพ่ซาละกาลอนเนปัเลย้อลบอาศสียกีกีละียะบาเกีกี นาทีเกท้องลิปัสพบอตุภูฐานนาซีชมาโอดูอาได้อัพลดกกท้องกู้เลพันซาลายสีล้านแน่จองบวกูุจเนาะนาีบาบาทุ่งลกานาะอันนี้ละช่เนาะอาาถวโลสีล้านแนสัลนเนาะทาน้องาโลกเวดากับปินนสูนาอันนอแลเนอโมยติตัวตะผู้เวเดชุมมืมังเกท้องริสังของโอแต่งปัสสาวลุปยองของโอนาีออฮุจตนาเลเลิเกลิชาทิติชาซาลองพลูมาแตงเดียสีหอ นฤรีซาลอนพลุอีนฤสีที่ชาดามีอีจะบุนนฤสีต่ายมานฤมบาบากรอนดีเกเลอตูต่ายบลอนนฤสีพาสปอร์ตตูกุเปียกุจะบุนนฤมทุงบาชตะขาเลเรียบโรที่คองสีเราซาแนอนนอนเนกับปยติตตัวตผู้ไว้เดมสียาบาซุเนาะเยเกลอปยาดาลอเนาะสะเข้าบากัวดีไส